สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ Login Subway ที่เป็นตัวโปร สามารถ Login ใน Facebook หรือว่าใน Google Play ได้นะครับ อันนี้ผมจะติดตั้งตัวที่เป็นโปรก่อนครับผม กดติดตั้งครับ แล้วก็กดติดตั้งครับผม เสร็จแล้วกดเปิดครับผม ครับเลื่อนหาตัวเกมของเราครับ อันนี้มันจะแสดงแท็บเมนูครับ เหมือนเป็นตัวเมนูของตัวโปรครับ เลยให้อนุญาตให้แสดงก่อนครับ กดย้อนกลับครับ ครับเราก็เล่นเกมไปก่อนครับ ครับเมื่อเล่นเสร็จแล้วครับ แล้วก็กดไปที่ตัวหน้าแรกของมันนะครับผม นี่ครับตัวเมนูโปรของเราครับนี่ครับตรงนี้ครับที่ผมกดหมุนเลยนี่เสร็จแล้วกดเข้าไปเลยครับ มันก็จะมีเมนูต่างๆให้เลือกครับผม เลือกได้เลยครับผม ส่วนของผมวันนี้ผมจะเออมาสาธิตแค่ตัวเมนูเดียวนะครับ ก็คือเมนู freeช้อปปิ้งครับ คือซื้อทุกอย่างที่เสียเงินแบบไม่ต้องเสียเงินครับผม คือซื้อได้ฟรีไปเลยครับ กดเปิดครับผม ครับเรียบร้อยครับ ย่อเมนูลงครับผม เสร็จแล้วเราลองซื้อสักหนึ่งอันครับ ผมซื้อตัวนี้ครับ ครับแพ็กเกจตัวนี้ครับผม ผมก็กดซื้อไปเลยครับ สี่เอ่อสามร้อยสี่สิบเก้าบาทใช่ไหมครับ ก็กดซื้อได้เลยครับ ครับผม กดซื้อได้เลยครับ ครับผม ครับผม แล้วก็กุญแจกับทองใช่ไหมครับ เหรียญทองครับ แล้วก็กดซื้อได้เลยครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ กดซื้อกดที่ หนึ่งล้านสองแสนเหรียญนะครับ กดไปเลยครับ อ่าครับ เสร็จแล้วกุญแจครับ ครับนี่ผมจะลองมาซื้อตัวละครครับสักตัวหนึ่ง อ่าเดี๋ยวดูกันอืม อ่าตัวนี้ได้ครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับผม กดซื้อได้เลยครับเห็นไหมครับแล้วก็อันนี้สามสิบกุญแจครับ ส่วนตัวที่ลองตัวที่เป็นเงินเป็นตัวเหรียญทองบ้างนะครับเดี๋ยวนี่ครับ ครับเห็นไหมครับกดซื้อได้เลยครับนี่ครับ เรียบร้อยครับนี่ผมจะมา คือตัวปุ่มจะ login Facebook ไม่ได้ใช่ไหมครับนี่ครับผมลองกด login Facebook ครับ อ่า เห็นไหมครับกดล็อคอินไม่สามารถล็อคอินได้ครับผมอ่าผมย้อนกลับนะครับ เสร็จแล้วผมก็กดออกครับเสร็จแล้วต่อไปครับผมก็ต้องผมออกจากเกมนะครับผมกดออกจากเกม อ่าผมจะออกจากเกมครับผม เมื่อเรากดออกจากเกมมาใช่ไหมครับเราก็มาที่ ตัวเก็บข้อมูลแล้วครับเลื่อนหามีเออตัวโฟลเดอร์ที่มันเขียนว่า Android ครับผมกดเข้าไปครับ เสร็จแล้วไปที่ Data ครับผม เลื่อนหาตัวไฟล์ของเกม Subway ครับนี่ครับมันจะเป็นรูปตัว รูปเกม Subway ครับแล้วกดค้างครับ เสร็จแล้วเรากดเปลี่ยนชื่อครับผม อ่า ผมเปลี่ยนชื่อผมใส่อะไรก็ได้ครับจะเปลี่ยนพิมพ์ว่าอะไรก็ได้แต่ผม เป็นแค่เลขสองครับเวลา กลับมาลบใหม่ออกเนี่ยผมลบแค่เลขสองออกก็พอครับไม่ต้องไปทำอะไรมันมากครับกดตกลงครับผม อ่า เสร็จแล้วเราก็ไปถอนการติดติดตั้งครับผมตัวโปรออก ถอนการติดตั้งไปเลยครับ อ่าผมกดไปที่ Play Store ครับเพื่อไปดาวน์โหลดตัวแท้ครับผม อ่ากดติดตั้งเลยครับ รอจนติดตั้งเสร็จครับผม อ่าติดตั้งเสร็จแล้วเรากดเข้าตัวเกมเลยครับ ครับเราก็เล่นไปก่อนครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งไปล็อกอินนะครับ อย่าเพิ่งล็อกอินอะไรทั้งสิ้นนะครับ เล่นไปก่อนครับ เล่นไปเรื่อยๆครับ อ่าเรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วผมก็เล่นพอเล่นเสร็จใช่ไหมครับ ผมก็จะมาออกจากเกมอีกครั้งหนึ่งครับผม อ่ากดออกจากเกมอีกครั้งหนึ่งครับ อ่า เสร็จแล้วผมก็จะไปที่ อาร์ เอส File แล้วก็ไปที่ที่เก็บข้อมูลครับผม แล้วก็เลื่อนหา Android ครับผม โฟลเดอร์ Android ครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็กดไปที่ Data ครับ เลื่อนมาล่างสุดเลยครับ อ่า เห็นไหมครับ จะมีโฟลเดอร์ของตัวเกม Subway ตัวแท้นะครับ นี่ครับ อ่า เสร็จแล้วผมก็กดลบออกเลยครับ อ่า กดลบออกเลยครับ เสร็จแล้วผมจะแทนที่ด้วยโฟลเดอร์ที่เราได้เปลี่ยนชื่อไว้นะครับ ที่เป็นตัวโปรครับ อ่า ผมกดเปลี่ยนชื่อครับ อ่า ผมลดเลขสองออกปุ๊บ แล้วก็กดตกลงครับ ปั๊บ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นรูปเห็นไหมครับ รูปตัวเกม Subway ครับ เสร็จแล้วผมก็กดเข้าเกมเลยครับ อ่า กดเข้าเกมนะครับผม อ่า เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เอ่อ กุญแจกับทอง เห็นไหมครับ ที่เราซื้อไว้ในตัวโปรนะครับ มันก็จะมาอยู่ในตัวแท้ครับ เมื่อเราแค่ย้ายไฟล์เฉยๆครับ ย้ายไฟล์กลับไปกลับมาแค่นั้นครับผม อ่า ผมจะลองมาล็อกอินนะครับ อันนี้ผมจะขอล็อกอินเป็น เอ่อ Google Play แทนนะครับ เพราะว่า Facebook ผมมีอีกรหัสหนึ่งครับ ผมจะล็อกอินผ่าน Google Google Play แทนนะครับ อ่า กดล็อกอินครับผม อ่า เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ ผมล็อกอินเรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ ล็อกอินได้ครับ แล้วก็เงินของเราก็จะอยู่นะครับ เหมือนเดิมครับ อ่า ผมลองมากดซื้อสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าตัวแท้เนี่ยเราจะไม่สามารถซื้อฟรีนะครับ ที่ตัวที่ต้องเสียเงินจริงๆครับ เราจะซื้อได้ตัวที่ว่าเป็นเงินในเกมนะครับ นี่ครับ ซื้อได้ครับ หาตัวละครสักตัวนึง อ่า ตัวนี้ เห็นไหมครับ ถ้าทุกคนอยากกลับไปเล่นโปรเหมือนเดิมแล้วก็แค่เปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ของตัวนี้ไว้ครับ แล้วก็ไปกลับไปเล่นเหมือนเดิม ย้ายไฟล์กลับไปกลับมาแบบนี้ครับ ที่ที่ผมสอนทำครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับผม